สมัคร
ครับกราบสวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมและรับฟังจากเครือข่ายของ DNN และสถานีวิทยุกวป.และเครือข่ายทางเว็บไซต์ทุกเครือข่าย ขอบคุณพี่น้องสวัสดีทุกท่านหลังจากที่เมื่อวาน พี่น้อง ที่ใช้แรงงานได้มีโอกาสหยุดพักผ่อนกัน1วันและเป็นวันของท่าน วันนี้ก็คงจะหยุดชดเชยกันอีก1วันนะครับ วันนี้กวป.ขอโอกาสนะครับมาแถลงการด่วน ซึ่งตอนนี้กวป.และพี่น้องประชาชนกำลังระดมรายชื่อ เพื่อให้ได้ 10,000 รายชื่อขอคืนพื้นที่ขอคืนความสุข เปิดถนนแจ้งวัฒนะ ในส่วนระหว่างหน้าศาลปกครองไปถึง หน้าเมืองทองเก่าก่อนจะถึงโลตัส ผ่านหน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประมาณสัก ตรงนั้นน่าจะประมาณสักเกือบ1กิโลนะครับซึ่งถูกโจรกบฏ และกลุ่ม ที่กำลังทำให้บ้านเมืองเสียหายอยู่ในขณะนี้ยึดมาเป็นเวลา5 เดือนกว่าแล้ว ทีนี้ใกล้จะถึง ลูกหลานของเราจะเปิดเทอม การสัญจรไปมาเกิดการติดขัดและมีความลำบากมาก ซึ่ง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน วันนี้บอกว่าประชาชนลำบากอย่างยิ่ง บางท่านที่มาลงรายชื่อ 10,000 รายชื่อกับผมและทีมงาน ของกวป.ซึ่งกวป.เนี่ยเราต้องเรียนอย่างนี้นะครับพี่น้องเนี่ยมาร้องที่กวป.ต้องการให้กวป.เป็นตัวแทน แล้วนำเสนอไปยังศาลแพ่ง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสอรส.หรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ดูแลพื้นที่ ซึ่งจะต้องรักและดูแลความสงบให้กับพี่น้องประชาชนปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินนั้น เราก็พยายามรวบรวมรายชื่อมาตั้งแต่วันที่30 เมษายน รู้สึกว่า2 วัน 3 วันที่ผ่านมาน่าจะมีประมาณ 3-4 พันรายชื่อ ผมอยากจะให้พี่น้องในเส้นถนนรามอินทรา ฝั่งมินบุรีกิโล1ถึงกิโล20ถนนรามอินทรา ที่ท่านต้องใช้รถใช้ถนน กลุ่มผู้ประกอบการ รถแท็กซี่รถตู้รถเมล์ พร้อมพี่น้องจังหวัดนนทบุรี และพี่น้อง เป็นสุภาพสตรีผู้สูงอายุที่ต้องข้ามไป ทำงาน ผู้สูงอายุบางครั้งต้องข้ามไปโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลที่อยู่ฟากฝั่งจังหวัดนนทบุรีบอกว่าลำบากเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถ้ากลับมามืดๆค่ำๆก็เกรงว่าชีวิตและทรัพย์สินมันไม่ปลอดภัย ขนาดเจ้าหน้าที่ทหารก็ยังโดนยิงเจ้าหน้าที่ ที่มีบัตรเป็นข้าราชการก็ยังโดนกระทืบฉะนั้นเนี่ย คดีต่างๆเกิดขึ้นที่สน.ทุ่งสองห้องแต่ละวันเนี่ยไม่น้อยกว่า 3-4 คดีฉะนั้นจึงกราบเรียนว่า ถ้า สุเทพเทือกสุบรรณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกปปส.รวมไปถึงไอ้โล้นที่อยู่ตรงนั้น จะ มีความบริสุทธิ์และมีเจตนารมณ์ที่ จะปฏิรูป ทำให้บ้านนี้เมืองนี้สงบ ทำให้บ้านนี้เมืองนี้ประชาชนมีโอกาส ทดลองหน่อยได้ไหมฮะ แสดงให้ประชาชนคนทั้งประเทศได้เห็นได้ไหมครับ เริ่มต้นจากการเปิดถนนคืนความสุข คืนพื้นที่เปิดถนนแจ้งวัฒนะก่อนแล้วจึงไปปฏิรูปประเทศได้ไหมครับสุเทพเทือกสุบรรณกับกปปส.ถ้าเล็กๆคุณยังทำไม่ได้ แค่นี้ คุณยังไม่แสดงให้ประชาชนไว้วางใจคุณก็ไม่ต้องมาร้องแลกแหกกระเชอว่าจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือว่าจะปฏิรูปประเทศเหมือนดังที่อภิสิทธิ์และสุเทพพูดมาตลอด เมื่อสักครู่ผมฟังพี่โด่งแล้ว ผมเห็นชัดเจนว่าวันนี้สุเทพเป็นเลขากปปส.พุทธอิสระวันนี้บอกว่าเป็นพุทธอิสระแต่อนาคตเหมือนพี่โด่งพูดนะครับผมเห็นด้วยครับ ยังไงก็ตามแต่ฮะ เป็นผู้ต้องหาและ เป็นคนอยู่ในคุกแน่นอนครับคนเหล่านี้อันนี้ผมเชื่อครับ ฉะนั้นจึงกราบเรียนพี่น้องและเชิญชวนพี่น้อง ให้เอารายชื่อ ในจำนวน 10,000 รายชื่อเนี่ยฮะ ไปลงรายชื่อที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏ ทุกๆวันนะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 19 นาฬิกานะครับถ้ามาไม่ได้ท่านก็ถ่ายบัตรแล้วก็เซ็นมาพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับบอกใช้ในการขอคืนพื้นที่คืนความสุขให้กับประชาชนแล้วก็ฝาก ใครก็ได้นำมาส่งให้เจ้าหน้าที่ที่รับเป็นตัวแทนอยู่ที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏแล้วเย็นนี้ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง 1 ทุ่มเราก็จะมีเวทีเสวนา หน้าอนุสาวรีย์ปราบกบฏ จำนวนไม่น้อยกว่า 4 ชั่วโมงวันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ให้ไปร่วมกันให้มากๆเราต้องขอคืนพื้นที่คืนความสุขเราจะปล่อยให้โจรกบฏเราจะปล่อยให้คนทำลายประเทศมาเอาสิทธิเสรีภาพเอาสิทธิ์ของเราแล้วไปปิดถนนไม่ให้เราใช้ถนนเราจะยอมไม่ได้ครับนะครับขอเชิญพี่หนุ่มต่อเลยครับ
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ผมขอเรียนนะฮะว่า วันนี้เนี่ย การที่กลุ่มประชาชนนะครับมาร้องเรียนยังกวปเนี่ยเนื่องจากได้รับความเดือดร้อน เพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว สาเหตุถ้าเกิดเราปล่อยให้กบฏเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนายโล้นอิสระเนี่ยนะครับกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดไป นะครับแล้วสร้างความเสียหายให้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นความรับผิดชอบนะครับของสอรสนะครับที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่แล้วก็นะครับคืนพื้นที่การสัญจรให้กับประชาชนโดยสงบนะฮะแล้วผมก็เรียนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของคนที่ร่วมขบวนการกับนายนะครับโล้นอิสระเนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับวันนี้เนี่ยคุณเป็นกาดได้ คุณไปคุ้มครองมันได้แต่วันหนึ่งที่มันติดคุกคุณก็โดนติดคุกไปด้วยฮะแล้วคุณจะโดนหนักกว่านั้นด้วยฮะ สำหรับความเดือดร้อนที่คุณกระทำกับพวกเขานะครับไม่ว่าจะคนสัญจรผ่านไปมาที่มีการรีดไถฮะวันนี้เนี่ยคุณอาจจะขนองคุณอาจจะมีอำนาจโง่ๆควายๆของคุณก็แล้วแต่ฮะแต่สุดท้ายเสร็จฮะอย่างที่พี่โด่งอัตชัยพูดนะครับสุดท้ายพวกคุณก็โดนข้อหาหมดทุกคนฮะ วันนี้ขนองไปเถอะครับรับเงินค่าจ้างในการเป็นกาดไป แต่เวลาถึงเวลาที่คุณโดนคดีความถึงวันนั้นแหละพวกคุณจะร้องฮะไอ้รถอิสระก็เอาคุณไม่นะครับก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้เพราะมันก็ต้องนะครับติดคุกเหมือนกันและโดนข้อหาฉกาจฉกรรจ์ด้วยคุณคิดเอาแล้วกันฮะนะครับว่าวันนี้เนี่ยอนาคตคุณจะฝากไว้กับ อันทะ นะครับรถอิสระเนี่ยก็ลองดูครับนะครับคุณก็ลองคิดดูว่าคุณคิดว่ารัฐบาลนะครับหรือฝ่ายประชาธิปไตยจะแพ้เหรอฮะไม่มีทางครับผมบอกไว้ได้เลยฮะอย่างยืนยันกันอย่างมากก็คือตรงนี้ฮะเอาแค่แนวร่วม วันนี้เนี่ยที่การที่พวกคุณชุมนุมอยู่ในบริเวณนั้นคุณก็ประเมินในสายตาคุณเองอะว่ามันมีกี่คนเองฮะที่เห็นด้วยกับพวกคุณ อามาตย์เองก็ไม่เอากับพวกคุณแล้ว นะครับแม้กระทั่งกกปสเองอันทะอิสระนะครับหรือว่าล้นอิสระเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะเบนออกมาจากกกปสตั้งตัวเป็นอิสระถามว่าไอ้กลุ่มคนแค่นั้นนะไม่ขนามือหรอกครับพวกคุณจะสักแค่ไหนเชียวถ้าประชาชนจะไปทำจริงๆฮะคุณอยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นสำนึกซะ วันนี้เนี่ยขนองไปนะครับตั้งใจทำให้พุทธไอ้อันทะอิสระไปฮะแต่สิ่งสุดท้ายพวกคุณจะต้องเจอฮะอย่างหนักก็คือคดีความที่พวกคุณจะไม่มีทางหนีได้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินวันนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ปราบปรามคุณคุณอย่าคิดว่าอ๋อเขาไม่ทำอะไรเขาไม่กล้าทำอะไรไม่ใช่ฮะเขารอให้คุณมีคดีความพอกพูนให้มากที่สุดแล้วมันดิ้นไม่หลุดฮะติดคุกตลอดชีวิตก็เลือกเอาฮะระหว่างจะเชื่อโลดอิสระหรือว่ามองอนาคตตัวเองอันนี้ผมเตือนไปยังกาดกกปสโดยเฉพาะสมุนโล้นอิสระนะฮะก็ให้ได้สำนึกว่าโล้นอิสระจะเอาปัญญาไหนมาช่วยคุณคุณอย่าคิดว่าการรัฐประหารจะเกิดขึ้นการรัฐประหารเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับประยุทธ์จันทร์โอชาก็รู้อามาตย์เองก็รู้ว่าถ้าหากปฏิวัติสิ่งที่เขาจะเจอคืออะไรครับคือการลุกฮือของประชาชนทั้งประเทศคือต่างชาตินะครับก็จะเข้ามาร่วมด้วยเขาต้องการเปิด AEC พวกคุณไม่ต้องการเปิด ถ้าต่างชาติเข้ามากดดันคุณคิดว่าอามาตย์ที่หนุนหลังพวกคุณมันจะนะครับทนได้เหรอครับมันยังไงมันก็ไม่สนับสนุนฮะวันนี้ก็เห็นภาพชัดแล้วว่าระส่ำระสายกันขนาดไหนก็กปส.
เงินเบี้ยเลี้ยงของพวกคุณก็เริ่มกระท่อนกระแท่นนะครับเงินค่ากาดก็เริ่มกระท่อนกระแท่นคิดเอาแล้วกันครับถ้าเกิดวันนะครับถ้าเกิดคุณยังไม่สลายตัวก่อนวันที่6พวกผมนะครับในฐานะประชาชนเนี่ยจะทำหน้าที่นั้นเองฮะถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ทำพวกผมจะทำเองนั่นหมายความว่าการที่พี่น้องประชาชนมาร้องเรียนผ่านสื่อวิทยุกวป.นะครับเพื่อให้สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือความยุติธรรมกับประชาชนแล้วผมก็เรียนไปยังตุลาการนะครับไม่ว่าจะศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่งหรือศาลฎีกาก็แล้วแต่นะครับให้คุณเข้าใจแล้วก็จดจำพระราชดำรัสเอาไว้นะครับซึ่งนะครับผมจะอัญเชิญพระราชดำรัสนะครับ อ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระราชดำรัสแก่ผู้พิพากษาประจำศาลยุติธรรม ยึดคำปฏิญาณรักษาความยุติธรรมนะครับให้กับประชาชนไว้วางใจในยามเดือดร้อนนะครับนี่คือพระราชดำรัสนะฮะในการนี้ทรงมีพระราชดำรัสใจความว่าเมืองไทยมีศาลที่ไว้ใจได้หมายความว่าถ้ามีความเดือดร้อนอะไรก็ไว้ใจได้ ว่ามีคนเอาใจใส่ท่าน ได้รับหน้าที่นะครับสำคัญมากและขอให้รักษาความไว้วางใจ นะครับของประชาชนรักษาความเป็นธรรมในทุกกรณีจะทำให้ประชาชนมีความอบอุ่นเมื่อประชาชนมีความอบอุ่นใจความยุติธรรมก็เกิดขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดในการนี้ขอให้ท่านรักษาคำปฏิญาณที่ได้กล่าว ท่านจะได้มีเกียรติที่ทำหน้าที่อันสำคัญรักษาความดี นั่นหมายความว่านะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสนะครับออกมาเช่นนี้นั่นหมายความว่าใจความสำคัญนะครับที่เรามองได้ก็คือว่า ต้องทำให้ประชาชนมีความอุ่นใจ คำว่ามีประชาชนมีความอุ่นใจนั่นหมายความว่า ศาลเองก็ต้องให้ประชาชนไว้ใจนะครับไม่ใช่คุณจะตัดสินใจตามอำเภอชอบวันนี้ความเดือดร้อนมาสู่ประชาชนทุกคนทั่วประเทศไทยฮะผลกระทบจากการปิดนะครับสถานที่ราชการในการก่อวอร์ดต่างๆของกลุ่มกกปส.นั่นถือว่านะครับประชาชนนะครับอย่างพวกเราเนี่ยนะครับได้รับความเดือดร้อนแต่ตุลาการฮะ ผมอยากจะบอกพวกคุณครับ จำพระราชดำรัสเอาไว้ฮะประชาชนเนี่ยถ้าคุณทำให้ประชาชนอุ่นใจประชาชนก็ไม่ไปด่าไปว่าคุณหรอกครับไม่วิพากษ์วิจารณ์คุณนะแต่นี่คุณกำลังทำกับสิ่งตรงข้ามกับที่ได้ปฏิญาณตนต่อหน้าพระพักตร์เอาไว้ก็คือไม่ปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นครับทำให้ประชาชนเกิดความเดือดร้อนไปอุ้มคนกลุ่มหนึ่งแต่ไม่นะครับเอาใจใส่ประชาชนทั้งประเทศนั่นหมายความว่าคุณก็ไม่นะครับไม่ได้ทำตามคำปฏิญาณฮะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหรือสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยนะครับณขณะนี้ผมขอประณามตุลาการนะฮะว่าพวกคุณเนี่ยฮะได้ทำลายประเทศนี้ได้ทำลายความสงบของประเทศนี้ได้ทำลายความมั่นคงของประเทศไทยฮะถึงวันหนึ่งฮะถ้าทนไม่ไหวประชาชนจะลุกออกมาขับไล่พวกคุณเองฮะ นะครับเพราะฉะนั้น ผมเตือนไปยังตุลาการนะครับไม่ได้ข่มขู่ไม่ได้เด้งสิ้นฮะคุณก็ลองดูพลังของประชาชนแล้วกันฮะถ้าเกิดพวกคุณยังทำอย่างนี้อยู่นะฮะโดยเฉพาะศาลแพ่ง9ข้อนะครับกรณีที่ออกมานั้นมันเป็นเรื่องที่ทุเรศที่สุดฮะเป็นเรื่องที่ทำลายคนไทยทั้งประเทศ เอาแค่พวกกูเอาแค่กูว่า หรือแม้กระทั่งศาลฎีกาคุ้มครองใช้กฎหมายคุ้มครองนะครับปปช.บอกว่ามีกฎหมายรองรับปปช.ที่มาโดยไม่ได้รับการโปรดเกล้าผมขอประณามศาลฎีกานะครับว่าพวกคุณเนี่ยนะครับกำลังทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งมีอำนาจเหนือสถาบันพระมหากษัตริย์และไม่ได้ให้เกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์เท่ากับหมิ่นพระราชอำนาจ การหมิ่นพระราชอำนาจนั้นหมายความว่านะครับคุณบอกว่าถึงจะไม่มีนะครับพระปรมาภิไธยแต่พวกคุณมีอำนาจตามศาลฎีกาได้แถลงศาลฎีกาช่วยแถลงออกมาให้ประชาชนทราบหน่อยว่าไอ้กฎหมายข้อนั้นคือข้อไหน แล้วคุณช่วยวินิจฉัยหน่อยคุณช่วยพิจารณาหน่อยว่าการที่คุณทำแบบนี้เท่ากับว่า คุณเห็นชอบกับรัฐาธิปัตย์ใช่ไหมคุณมองว่ารัฐาธิปัตย์ประกาศมานะครับการประกาศของคณะคมช.ที่ผ่านมานั้นเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นรัฐาธิปัตย์เหมือนอย่างที่สุเทพ เทือกสุบรรณกำลังจะเป็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับ วันนี้เนี่ยภาคประชาชนขอประณามการทำหน้าที่ในการพิจารณานะครับของศาลนะครับโดยเฉพาะศาลฎีกาและก็ศาลแพ่งนะครับที่ออกมากำลังทำให้ประเทศชาติเกิดความเสียหายถ้าหากประชาชนทนไม่ได้พวกผมก็ไม่สนเหมือนกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นพวกคุณทำพวกคุณต้องแก้ครับสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ยยุติได้แล้วครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกันหน่อยนึงสำนึกหน่อยนึงครับว่าบ้านนี้เมืองนี้มันกำลังจะเดือดร้อน ซึ่งทุกคนเนี่ยเป็นนะครับเป็นประสบนิกรใต้พระบรมโพธิสมภารของนะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนเนี่ยมาถึงประชาชนพระองค์ก็ต้องเดือดร้อน แต่ถามว่าตุลาการไม่อนาทรร้อนใจกลับไปเข้าข้างโจรกลับไปเข้าข้างกับกลุ่มกบฏผมเห็นสมควรประณามการกระทำและประณามความรู้สึกของพวกคุณฮะ เพราะพวกคุณไม่มีจิตสำนึกในความเป็นธรรมอย่างที่พวกคุณได้ปฏิญาณตนต่อหน้าพระพักตร์เท่ากับคุณโกหก การโกหกของพวกคุณสมควรที่จะได้รับการประณามจากประชาชนนะครับไม่ว่าจะศาลฎีกาและศาลแพ่งที่ตัดสินออกมาแบบนี้ ในกรณีที่สำคัญที่สุดนะครับคุณช่วยพิจารณาและช่วยแถลงกล่าวให้ประชาชนทราบได้ไหมว่า ข้อไหนที่เป็นกฎหมายรองรับปปช.และรองรับอำนาจนะครับของปปช.ช่วยอธิบายประชาชนให้รับทราบด้วยไม่งั้นก็ไม่เข้าใจปปช.ก็อ้างอย่างนี้อย่างเดียววันนี้ประชาชนเกิดความสับสนระหว่างพระปรมาภิไธย และรัฐาธิปัตย์อันไหนสำคัญกว่ากันอันไหนที่เป็นจารีตประเพณีที่ถูกต้องวันนี้ศาลช่วยอธิบายประชาชนครับไม่มีใครบอกคุณแต่เราบอกคุณต้องการให้คุณแถลงการฮะคุณต้องแถลงการครับไม่ใช่คุณอึมครึมและเงียบถ้าเกิดคุณอึมครึมและเงียบนั่นหมายความว่าคุณตอบประชาชนไม่ได้ คุณชี้แจงกับประชาชนไม่ได้แล้วคุณจะเป็นศาลได้ไงคุณจะมาตัดสินข้อกฎหมายได้ไงฮะเพราะฉะนั้นช่วยพิจารณาและบอกประชาชนด้วยนะครับในกรณีของอำนาจของศาล ที่นะครับให้การรองรับคณะทำงานนะครับปปช.ที่ไม่ได้รับการโปรดเกล้าด้วยนะครับก็ฝากไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับ พี่น้องครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันมีอยู่2กรณีครับกรณีแรกก็คือเรื่องของศาลฎีกาที่รับรองอำนาจของปปช.ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควร อีกข้อหนึ่งครับก็คือมาตรา300วรรคท้ายนะครับที่คณะนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้รับนะครับไม่ได้มีพรบรองรับก็คือไม่มีกฎหมายรองรับในการพิจารณาคดีความทั้งหมดถือว่าไม่ถูกต้อง ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับคนไทยทั้งประเทศนี้ครับ วันที่4เนี่ยนะครับพี่น้องนะครับประชาชนเนี่ยเขาจะรวมตัวไปกันที่พรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อไปขอให้พรรคเพื่อไทยประกาศอริยขัดขืนนะครับต่อคำตัดสินใดๆทั้งสิ้นของศาลรัฐธรรมนูญฮะเพราะฉะนั้นนะครับไปช่วยกันฮะ แล้วไปบอกพรรคเพื่อไทยว่าไม่ต้องรองรับอำนาจไม่ต้องยอมรับอำนาจใดๆทั้งสิ้นของศาลรัฐธรรมนูญเพราะไม่ถูกต้องเพราะนะครับทำผิดกฎหมายทำผิดรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับ อีกเรื่องครับอีกเรื่องที่ผมต้องย้ำครับ ทางปปช. ซึ่งเป็นคู่กรณีกับประชาชนตลอดมาและเป็นคู่กรณีข้อพิพาทกับกวป.ตลอดมา ในเรื่องที่กล่าวหาและใส่ร้ายพวกผมในฐานะประชาชนปปช.ออกแถลงการว่าจะชี้มูลนายกยิ่งลักษณ์ ในวันที่ 7ถึงวันที่14อาจจะเป็นวันที่7หรือวันที่14นะครับ และปปช.พยายามดิสเครดิตรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาตลอดก่อนหน้านี้กล่าวหาว่า ข้าว ในโกดังหายไป2 ล้านตัน พอพรรคเพื่อไทย ออกมาท้า ว่าถ้ามีไม่ได้หายวิชามหาคุณต้องออกจากตำแหน่งเอาไหมนายวิชามหาคุณก็เงียบ แสดงว่านายวิชามหาคุณไม่มีวุฒิภาวะ นึกจะพูดอะไรก็พูดพล่อยๆฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปคราวนี้ผมอาจจะต้องเอาตะกร้อไปใส่ปากให้วิชา หรือว่าคณะปปช.เนี่ยมันอดอยากนักผมอาจจะต้องเอาเพชรดีกรีไปให้ปปช.ได้รับประทานกันซะหน่อย ฉะนั้นสิ่งที่ปปช.วันนี้จะต้องสำนึก สิ่งที่ปปช.จะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับประชาชนได้แลเห็นนั่นก็หมายความว่าปปช.ได้อ้างว่าโครงการจำนำราคาข้าว ได้เสียหายไปหลายแสนล้าน ผมในฐานะประชาชนลูกชาวนาและเป็นตัวแทนของประชาชนก็อยากจะฝากไปยังปปช.คุณช่วยเอาเอกสารไอ้ความเสียหายออกมาตีแผ่ให้สังคมได้แลเห็นหน่อย แล้วก็ไอ้สิ่งที่คุณบอกว่าไม่เคยชี้แจงเลยว่าไอ้ปลส.มันเสียหายไปเท่าไหร่ โครงการประกันราคาข้าวของนาย ไอ้รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสียหายไปกี่แสนล้านคุณยังไม่เอามานำเสนอ โรงพักสุเทพเทือกสุบรรณหลายพันล้านก็ยังไม่เอามานำเสนอ ฉะนั้นคุณเอามาเปรียบเทียบให้เห็นกันหน่อย ว่าไอ้ปลส.600,000 กว่าล้าน แล้วก็โครงการประกันราคาข้าวของรัฐบาลอภิสิทธิ์หลายแสนล้าน และโรงพัก ของนายสุเทพหายไปหลายพันล้านโดยที่ประชาชนไม่ได้รับอะไรเลยข้าวก็ไม่อยู่วัสดุก็ไม่ได้อยู่เงินก็เจ๊งของก็เสียหายสร้างก็ไม่เสร็จแล้วยังไม่เอามาคืนยังไม่เรียกค่าเสียหายปปช.ถ้าคุณไม่เอาเอกสารเหล่านี้แล้วไม่เอาความเสียหายเหล่านี้มาเปรียบเทียบให้ประชาชนได้แลเห็นคุณไม่รับผิดชอบคุณก็ไม่ต้องสะเอะจะมาชี้มูลโครงการจำนำราคาข้าว ถ้าคุณยังไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจและนำเอกสารเหล่านี้มาเปรียบเทียบ อย่าเอาแต่พูดอย่าเอาแต่ดิสเครดิตรัฐบาลยิ่งลักษณ์ แต่ไอคนที่จังไรทำความเสียหายประชาชนไม่ได้อะไรเลยปลส.โครงการประกันราคาข้าว ชั่งไข่เป็นกิโล โรงพัก คุณไม่เคยพูดถึงไม่เคยรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นคุณต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นในเมื่อว่าศาลตัดสินให้ทายาทสมัครรับผิดชอบค่าเสียหายปปช.คุณก็ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายเช่นกัน ประชาชนสงสัยครับวันนี้มันเหมือนว่าปปช.เป็นลูกน้อง พรรคประชาธิปัตย์เป็นลูกน้องกปปส.ถ้าคุณไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจคุณไม่มีเอกสารคุณก็ไม่สามารถจะชี้มูลใครได้ถ้าคุณชี้มูลคุณก็เจอประชาชนอย่างพวกผมอย่างแน่นอน ในเมื่อว่าคุณต้องการอยากจะจุดชนวนสงครามอยากจะลาดน้ำมันเข้ากองไฟเอาได้เลยปปช.ไม่ต้อง14หรอกวันพรุ่งนี้ก็ได้แล้วจะเห็นว่านรกนี่มีจริง อย่าทำพฤติกรรมสันดานแบบนั้นเลยเลิกเถอะวิชามหาคุณ อาจพี่น้องอาจจะไปกระทืบและไปขอโทษเหมือนพุทธอิสระทำก็ได้ พฤติกรรมของคุณเนี่ยมันไม่ใช่พฤติกรรมของคนมันเป็นพฤติกรรมของสัตว์ มันต้องพูดเลย โปรดเกล้าก็ไม่ได้รับการโปรดเกล้า แต่สันดานยังเป็นโจรเป็นสัตว์อยู่อย่างนี้ฟ้องมาพร้อมถ้าอยากจะทะเลาะกับประชาชนเอาได้เลยไม่มีปัญหา ไม่ใช่ไปใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น สันดานเป็นปปชแบบนี้มันใช้ไม่ได้ครับ มันไม่ไหวกันแล้ว มันต้องล่อฮะ บอกเลยฮะถ้าชี้มูลเมื่อไหร่เจอกันเมื่อนั้นครับเท่ากับพวกคุณน่ะลาดน้ำมันเข้ากองไฟพวกคุณประกาศสงครามในเมื่อว่าประกาศสงครามก็พร้อมที่จะปิดประเทศกระทืบกันนะวิชามหาคุณเชิญพี่ติ๋มต่อเลยครับ
ตั้งหลักไม่ถูกเลย แหมกำลังฟังเพลินๆเลยอยากจะให้พูดต่อนะคะรู้สึกว่ายังมีอีกเยอะนะคะที่คุณสรลักษณ์อยากจะพูดแต่ว่าเวลาเหลือน้อยก็ต้องทักทายพี่น้องที่นี่นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ฟังจากสถานีเครือข่ายกวป.แล้วก็ที่ชมทีวี DNN นะคะก็ตอนนี้ เรียกว่าถึงขั้น วิกฤตแล้วนะคะที่ประชาชนทนกันไม่ไหวแล้วนะคะทุกที่ทุกทางแม้แต่แจ้งวัฒนะถนนแจ้งวัฒนะที่เราต้องขอคืนพื้นที่มันเป็นเรื่องของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้น บัตรประชาชนถ่ายเอกสารมานะคะแล้วก็รีบมาลงทะเบียนที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏ เราไปตั้งตรงนั้นเพราะชื่อมันเราต้องปราบกบฏนะคะเพราะกบฏอยู่เกลื่อนเมืองและตอนนี้ เราหน้าที่ของประชาชนนะคะและโดยเฉพาะกวป.จะต้องเดินหน้าทำหน้าที่ตามที่ได้ประกาศเอาไว้ว่าเราจะทำงานภาคประชาชนไม่เกี่ยวกับการเมืองใดๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องเอาเอกสารมานะคะบัตรประชาชนเขียนเบอร์โทรและบอกว่า ขอคืนพื้นที่นะคะถนนแจ้งวัฒนะเอกสารนี้เราจะไปใช้ในเรื่องนั้นส่วนเรื่องอื่นๆที่จะเดินหน้าถามศาลฎีกาโทษนะคะศาลแพ่งที่9ข้อที่คุณหนุ่มพูดไปสักครู่นี้อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำต่อไปนะเรื่องราวยังมีอีกเยอะนะคะต้องส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวให้พี่แดงสักนิดฮะสัก2 นาทีครับ
ครับ ก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับนะ แล้วก็ที่ฟัง ที่ติดตาม DNN นะครับนะทางบ้านที่จริงผม มีอยู่สองประเด็นนะครับนะมีอยู่สองประเด็น แต่คงเวลาคงไม่เอื้อครับนะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือกรณีนะครับ ย้ายถวิลนะครับกรณีที่ เรื่องถวิลเปลี่ยนสีนี่แหละครับ แล้วก็ประเด็นที่สองนะครับนะเกี่ยวกับ การที่ปปช.ชี้มูลสวนะครับสวที่ ทำตามหน้าที่นะครับถูกปปช.ชี้มูล ในกรณีของถวิลเปลี่ยนศรีนะครับ คนที่ร้องครับคือสว นายไพบูลย์นิติตะวันครับ ไอคนที่ร้องเนี่ยผมว่าไอคนที่ร้องกับคนที่รับคำร้องเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าสองกลุ่มนี่ใครโง่กว่ากันพี่น้อง เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการที่นายไพบูลย์นิติตะวันร้องเนี่ย นะครับเกี่ยวกับกรณีของคุณถวิลเนี่ย ตามมาตรา266ครับ มาตรา267 268มาตรา266นี้ รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าสสสวจะใช้สถานะความเป็นสสสวครับ ในการที่จะย้าย นะครับหรือว่าย้ายข้าราชการ ไม่ได้ครับ แต่กรณีที่นายกรัฐมนตรีนี่ย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีครับ ย้ายตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินครับ มาตรา 41 วงเล็บ 4 บัญญัติตั้งแต่ปี 2534 ครับ เป็นการใช้อำนาจหน้าที่ตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ไม่มีนายกคนไหนหรอกครับ ที่จะเอา ตำแหน่งสส อ้างอำนาจการเป็นสสมาย้ายข้าราชการจริงไหมพี่น้อง ผมถึงบอกว่ามันไม่เข้าข่ายไงครับอย่างมาตรา 268 เช่นกัน 268 เขาก็บัญญัติไว้ว่า นายกรัฐมนตรีนะครับจะใช้ตามพระราชบัญญัติ ในกำหนดไว้ในมาตรา 26 ไม่ได้ครับ นะแต่นายไพบูลย์นิติตะวันนี่พยายามที่จะอ้างเฉพาะวรรคแรกครับ เขาห้ามจริงๆครับใช้สถานะ ในการที่จะไปแทรกแซงข้าราชการตาม266ไม่ได้ แต่ทั้งนี้นะครับ ถ้าเป็นการปฏิบัติ ย้ายตามอำนาจหน้าที่หรือว่าตามนโยบายเนี่ย นายกทำได้จริงไหมพี่น้อง นี่คือที่ผมพยายามที่จะเทียบเคียงให้เห็นว่าการย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีก่อนที่จะมีนายถวิลเปลี่ยนศรีเข้ามาครับ ย้ายพลโทสุรพลนะครับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นคนสั่งย้ายพลโทสุรพล เผื่อนอัยการครับวันที่30 มิถุนา 2552 ครับ ครั้งนั้นหมาตัวไหนย้ายผมไม่รู้ครับเพราะว่าไม่มีการผิดจริงไหมพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเทียบเคียงให้เห็นว่า ถ้านะครับ ถ้าศาลปกครอง คืนตำแหน่งให้กับถวิลเปลี่ยนสี จะต้องคืนตำแหน่งให้กับพลโทสุรพลด้วยจริงไหมพี่น้อง ถ้าอย่างนั้นถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของนะครับของฝ่ายตุลาการเนี่ยหรือว่าศาลปกครองเนี่ยโดยไม่ เป็นไปตาม ความยุติธรรมจริงไหมพี่น้อง ขัดมาตรา197นะครับขัดมาตรา30มาตรา30ก็คือบุคคลต้องเท่าเทียมทางกฎหมายใช่ไหมพี่น้อง ถ้าถวิลผิด นะครับสุรพลอภิสิทธิ์ก็ต้องผิดจริงไหมพี่น้อง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมก็สรุปนะครับผมขอสรุปเลยครับ เราจะอยู่กันที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏถึงวันที่7และวันที่6เนี่ยนะครับพี่น้องชาวนาจะเดินทางมาที่กกต.ก็ขอให้พี่น้องเราไปให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วหลังจากวันที่7แล้วเรารวบรวมรายชื่อได้ 10,000 รายชื่อแล้วเราจะขอเปิดพื้นที่คืนความสุขถนนแจ้งวัฒนะให้กับพี่น้องและลูกหลานของเราที่จะเปิดเทอมทันที และปปช.ย้ำเตือนนะครับถ้าคุณไม่ชี้แจงเอกสาร ความเสียหายปรส.โครงการประกันราคาข้าวของนายอภิสิทธิ์และโครงการโรงพักของนายสุเทพคุณก็ไม่ต้องมาชี้มูลโครงการรับจำนำราคาข้าวคุณชี้เมื่อไหร่นั่นแหละครับความหายนะเกิดขึ้นกับตัวคุณทันทีเพราะว่าพฤติกรรมสันดานพวกคุณไม่เคยเปลี่ยนและวันนี้ขอประกาศเลยครับว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าปปช.ชี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับนักการเมืองประชาชนเนี่ยจะลุกกระทืบเองขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ